ขึ้นกับพี่นะสองคนแล้วมันก็จะขึ้นไปสูงๆเลยใช่
นี่ต่อไปเด็กๆจะเล่นปลาบินกัน
ใช่แล้วเป็นแบบนี้เลยนะคะ เริ่มแล้วเลย
ปลาบิน อ๋อนั่งลำเดียวกันเลยเหรอ แต่ว่าพี่อยากเล่นไม่ได้เพราะว่าความสูงเกินแล้ว
ใช่แล้ว
รอรอบก่อนเต็ม
อ๋อเต็ม ต่อไปเด็กๆจะเล่นด่วนอวกาศ
พี่มาพี่บัตรมา
พี่วิน
บัตรมา
มุดย่องมาโยนห่วง
มันต้องมาดูขนาดไหน
ได้เลยใช่ไหมเอาหน่อยนะคะลูกค้าด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง ยิ่งแบบนี้ค่ะลูกค้า ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลยค่ะลูกค้าเลือกเข้าได้เลยนะคะ ฝั่งนี้ไม่โอเคเปลี่ยนทางได้เลยนะคะลูกค้า เปลี่ยนเปลี่ยนทางกันก็ได้นะคะ
รอบนี้จะเป็นปูนปั้นกับมาวินเล่น เรืออินเดียนแดง อ้าวออกเดินทางกันแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ นี่ก็คนเยอะ
ปีหน้าหมด
ไปดิ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟโมโนเรล ชมบรรยากาศรอบๆ
น่าตื่นเต้นมากเลย
นี่เราขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วเราก็จะมาดูว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวมาก ทุกคนคะตอนนี้รถไฟออกเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ยน้ำคอมันลง
แล้วเราก็จะเห็นสระน้ำนี้ด้วย
น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เขากำลังมาเลยอ่ะ เขากำลังมาเลย
ไหนไม่เห็นมีเลย
คนตอนนี้เรากำลังขึ้นไปนะคะเราก็จะเปียกน้ำแน่นอน มีนักเรียนมา ต้องโดนน้ำแหละ
รอดูน้ำนี่เนี่ยดูดิ ยังไม่มา
เฮ้ยมาพอดีเลย
ไม่ทัน เด็กเจีย
โอ้เปียก เดี๋ยวมาเล่นอันนี้ดิ กุกกักกุกกัก
ถ้ามากับเพื่อนเล่นได้
มาแล้ว นั่นไง น้ำเข้าข้างใน ถอดรองเท้ากันหมดเลย ต้องใส่เล่นแพที่ว่านั่ง
อ๋อเออ
ใช่ใช่ อยากเล่น
อ๋อเออเดี๋ยวเราเล่นดิ
เปียกไหมอะ
ไม่เปียกไม่เปียก
แน่ใจนะว่า
แน่ใจ
เคยเห็นเขาเล่น
ล่องแก่งเขาเรียกล่องแก่ง
ไม่กล้าเล่นอ่ะ
พระวุฒิจะมายิงดาว เฮ้ยเกือบได้ เกือบได้แล้วนะสองดาว <laughs> ได้ดาว